ข่าวด่วนล่าสุดในความพยายามที่จะช่วยเหลือผู้ที่ติดค้างใต้ซากตึก ไม่ว่าเขาจะยังมีชีวิตหรือเขาได้จากเราไปแล้วก็ตามนะครับ Facebook แนวหน้าออนไลน์ รายงานเมื่อ เก้า นาทีที่ผ่านมานี้เองนะครับ โดยอ้างถึงบิณฑ์บรรลือฤทธิ์ครับ บอกว่าบิณฑ์บรรลือฤทธิ์พร้อมทีมอาสาสมัครกู้ภัยมูลนิธิร่วมกตัญญูลงพื้นที่มายังจุดเกิดเหตุอาคารสำนักงานตรวจเงินแผ่นดินหรือสตงถล่มแล้วก็เล่าว่าเมื่อคืนที่ผ่านมา เจ้าหน้าที่ได้ใช้เวลาประมาณ สิบ ชั่วโมงนะครับในการประชุมวางแผนการทำงานและเข้าให้การช่วยเหลือผู้ที่ติดค้างภายในอาคารเบื้องต้นเจ้าหน้าที่ไม่ได้มีการใช้เครื่องมือหนักซึ่งขณะนี้เจ้าหน้าที่ยังไม่สามารถเข้าไปยังจุดที่สันนิษฐานว่าอาจจะพบผู้ติดค้างอยู่โดยในช่วงเช้าที่ผ่านมาไม่สามารถที่จะดำเนินการนำซากปรักหักพังยกขึ้นมาได้ก็ยังคงจะต้องกลับไปใช้เครื่องมือหนักในการดำเนินการต่อเบื้องต้นเจ้าหน้าที่ยังไม่สามารถเข้าไปตรงจุดที่เครื่องสแกนตรวจพบสัญญาณชีพและไม่พบผู้เสียชีวิต ที่กระจายอยู่บริเวณรอบข้างแล้วคาดว่าน่าจะมีผู้ติดค้างรวมกระจุกตัวกันอยู่บริเวณตรงส่วนกลางของตึกระหว่างชั้นที่ สิบเจ็ด ถึง ยี่สิบเอ็ด เพราะว่าเป็นพื้นที่ที่มีการทำงานกันอยู่ตรงนั้นซึ่งจากการสแกนพื้นที่พบว่ามีประมาณ เจ็ดสิบ คนนะครับในเครื่องสแกนจะเห็นเป็นจุดๆๆๆๆเต็มไปหมดเลยนะครับคุณบิณฑ์บรรลือฤทธิ์ก็บอกว่าน่าจะมีประมาณ เจ็ดสิบ คนวันนี้จึงมีการวางแผนเตรียมที่จะนำผู้ติดค้างออกจากจุดดังกล่าวให้แล้วเสร็จซึ่งเป็นสิ่งที่มีอุปสรรคครับโดยอุปสรรคในการทำงานก็คือสภาพโครงสร้างของตึกซึ่งมีความสูงถึง สามสิบ ชั้นประกอบกับการก่อสร้างยังไม่แล้วเสร็จจึงทำให้ไม่มีแปลนอาคารอีกทั้งพื้นปูนและผนังของอาคารยังมีความหนามากกว่า หนึ่ง เมตรทำให้การเจาะเข้าไปเป็นไปด้วยความยากลำบากโดยเจ้าหน้าที่ทุกคนเร่งมือให้ความช่วยเหลืออย่างเต็มที่แต่การใช้เครื่องมือบางอย่างไม่สามารถดำเนินการได้และเจ้าหน้าที่ยังคงต้องรอการใช้เครื่องมือหนักเพียงอย่างเดียวเท่านั้นนะครับนี่ก็คือสถานการณ์ล่าสุดในความพยายามจะนำผู้ที่ติดอยู่ในซากตึกออกมาให้ได้เนื่องจากว่าเขาทุกคนมีครอบครัวมีคนที่รักเขารอคอยอยู่รวมถึงมีประชาชนคนไทยเอาใจช่วยและเป็นกำลังใจให้แก่ทุกคนเลยนะครับทั้งคนที่ติดอยู่ในซากตึกคนที่เข้าให้การช่วยเหลือแม้กระทั่งหมาเคนายและอื่นๆที่เข้าไปช่วยกันขอให้วันนี้ได้ช่วยเหลือออกมาให้ได้ไม่ว่าคนเหล่านั้นจะอยู่ในสภาพใดก็ตามนะครับแนวหน้าออนไลน์ขอเป็นกำลังใจให้แก่ทุกคนที่ปฏิบัติการในครั้งนี้